สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับบรรยากาศ4 โมงเช้านะครับลมแห้งแห้งครับพี่น้องทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เช้านี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องมาเปิดราคางัวแม่ลูกแม่ท้องแม่สาวครับพี่น้อง4ชุดนะครับอยู่ของงัวน้องนิดครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้แบ่ง4ชุดเนาะ
ค่ะ
นะครับมีซื้อ2ใน3พร้อมครับพี่น้องตอนหน้าพี่น้องแม่ท้อง6
ค่ะ
เดือนแล้วนะครับรัก2นะครับอีกโคมหนึ่งกะรัก2แม่ทองรัก22,000แม่สาวน้อย11,000เนาะ
ค่ะ
นี่มีหลายราคาครับพี่น้องครับราคาก็รวมส่งจากกิโลตรงนี้
200 โลค่ะ
200 กิโลครับพี่น้องครับอยู่บ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเบิ่งแต่ละชุดนำกันครับ4ชุดเบิ่งแม่ซื้อ2ใน3ก่อนครับ ชุดที่1นะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่นะครับแม่ท้องได้6 เดือนกับเจ้าผ้ารวยประกันท้องแม่เพิ่นเนาะ
ค่ะ ประกันค่ะ
เป็นงัวลูกแรกลูก2ในท้องมันบ่
แม่นค่ะ
เปิดจากบาทโคมแรก
เปิดอัน29,000ค่ะ
29,000ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ค่ะ
29,000นะครับต่อรองได้แมงวันกวนเพิ่น นี่ครับท้ายสูงเลยครับแม่เพิ่น
140บวกลบค่ะ
140บวกลบครับพี่น้องครับ29,000ราคาห้อง
ค่ะ ต่อได้ค่ะ
ต่อได้ครับพี่น้องครับแม่เพิ่นเป็นงัวลูกแรกครับเขาสั่นๆครับขีบหูดำจมูกดำหัวฉีกกแวง งัวจับได้ไปได้ครับแมงวันตอมหน้าเพิ่นพี่น้อง
<laughs>
อ่างๆเขาเจ้าเอาขี้ไก่มาใส่หญ้า นะครับลูกสาววัยประมาณ8 เดือนได้เนาะ
ค่ะ
แม่ทองกับเจ้าผ้ารวยครับพี่น้องพ่อพันธุ์นี้ครับ วันที่ผสมครับวันที่10 กรกฎาคม 67กำหนดคลอด20 เมษายน68นะครับ เอา6 เดือน ซื้อ2ใน3พี่น้อง นะครับตีเป็นตัวเลยแล้วครับพี่น้องครับ ตีเป็นตัวได้แล้ว29,000
ค่ะต่อได้ค่ะ
นะครับแม่กับมื่นกลางๆลูกกับมื่นหน่อยๆเนาะ
ค่ะ
ราคาก็ต่อรองได้ครับพี่น้อง แม่สูง140ลบง่วงแหลกครับลูกเพิ่นแดงดี หนังหนาดีครับลูกสาว8 เดือนนะครับประมาณนี้ แม่เครื่องดำพ่วงหางดำครับลูกเพิ่นกับเครื่องดำพ่วงหางดำเบิ่งรายละเอียดไปเรื่อยนะครับ ลูกเพิ่นค้นหางใหญ่นะครับ นมแม่กับซีเต้าครับ ท้อง6 เดือนตรวจท้องแล้วบ่
ตรวจท้องแล้วค่ะ มีคลิปตรวจค่ะ
มีคลิปตรวจท้องครับเป็นรามันลูกผสมครับพี่น้อง นี่ครับฟังนี่ เล็บดีเขาเท่าบ่ลมบ่นอนนะครับ อุ้ยลมแห้งไร
ดมแห้งค่ะ
พัดไม่ยุค่าเพิ่มอยู่พี่น้อง <laughs> ง่วงกระตือนนี่ลูกสาวเพิ่น นี่ครับ เอานี่แม่เพิ่นเบิ้ง นี่ครับ29,000ครับซื้อ2ใน3เด้อพี่น้องแม่ท้อง6 เดือนเด้อ จำหน่อยก็ว่าออกมาอีกตัวหนึ่งน้องนิดเนาะก็รวมเป็น3ตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับห้องเศร้าเก่า นะครับดูก็ค่อนข้างจะงามดีนะครับแดงดีก็แม่ นี่ครับ ฟังนี่ก็มีแต่ไม่ยั้งนะครับพี่น้องเบิ้งรายละเอียดได้หลายครับไปจูงยางจังหน่อยครับ แม่ท้องกับเจ้าพารวยนะครับต่อไปเบิ้งชุดที่2นะครับ โคมที่สองนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่ผสมเจ้าช็อกโกแลตเลยครับ วันที่2ที่ผ่านมานะครับโคมนี่ครับเปิดจักบาทครับ
เปิด 27,500 ค่ะ
27,500พี่น้องลูกกระแดงดีนะครับแม่สูงอะไรครับ
ค่ะ 145บวกลบค่ะ
145บวกลบเป็นงัวลูกแรกเป็นบ่
ค่ะลูกแรกค่ะ ลูกสองผสมไว้แล้วค่ะ
อ่ะครับผม27,500ครับราคาห้องต่อรองไหนได้พี่น้อง
ค่ะ
แล้วลูกเพิ่นไม่จักเดือนหลังนิด
ไว้6 เดือนนี่แหละค่ะ6 เดือน7 เดือนประมาณนี้ล่ะ
6-7 เดือนนะครับพี่น้องครับ27,500นะครับแม่สมแล้วนะครับสมเจ้าช็อกโกแลต พอพันนี่โอ้ยลมพี่น้องมึงลมจ้ะนะ วันที่ผสมครับวันที่2มกราคม68นะครับวันที่2ที่ผ่านมาเอานี่ครับงัวลูกแรก แม่กะเป็นบรามันลูกผสมครับโบด ใจลูกแดงดีเนาะ
ค่ะ
27,500ครับเขาสั่นๆพี่น้อง เป็นงัวเขาสั่นๆแบบนี้ งัวลูกแรกครับ ลูกเพิ่นกับว่าในสนเข้าเนาะ
ยังอยู่ค่ะ
นี่ครับปูไว้เดี๋ยวไปหาหมู แม่สูง145บวกลบครับค่อนข้างโค้งสร้างใหญ่อยู่เด้อ ไปเลี้ยงเพิ่มเอาพี่น้องเอ้ย งัวเต็มในงามเลยนี่คูนี่ อ่ะจมูกดำโมชิกบะแวงครับขอบหูดำครับ หูฝั่งขวากับแปดไปหน่อยหนึ่งเนาะตรงนี้
ค่ะ
เคยติดแท็กหูหรือก็นำจับนิดเดียวประมาณเส้น2 เส้นครับ ทุกช้อนประกันให้เนาะ
ประกัน15 มื้อค่ะ
ทุกโตเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรี200 โลครับ งัวลูกแหลกเด้อพี่น้องแม่สูง145เด้อ โตมาต่อก็ลองนิดได้นะครับ กินยาดีดีดอกพี่น้องเอ้ย นี่ลูกเพิ่นครับลูกกระแดงเข้มดีไว้6-7 เดือนครับควันจับจุ่มองลังทับทั้งสองตัวครับ27,500นะครับพี่น้องครับเครื่องดำลูกเพิ่นพ่วงหางดำอ่ะปล่อยเพิ่นยางโซ่โลดนี่ครับ เครื่องดำพ่วงหางดำครับพี่น้อง อ่ะฟังนี่นะครับ นี่ลูกสาวเพิ่นโอ้แดงดีเนาะ
ค่ะ
แดงเข้มๆนี่คือแม่เพิ่นนะครับ เป็นโคมที่สอง อ่ะนมแม่สีเต่าครับเล็บดีก็เท่าดีครับแม่สูง145นะครับสมเลยวันที่2ที่ผ่านมาครับลูกสาวไป6-7 เดือนครับมาถึงใจโทรมาหาน้องนิดได้นะครับค่าทกค่าถอนประกันให้นะครับส่งฟรี200 โล นะครับเป็นชุดที่2นะครับต่อไปกสิไปเบิง แม่ท้อง7 เดือนน้องนิดเนาะ
ค่ะ
กำลังกินหญ้านะครับพี่น้องครับกินหญ้าดีดีโอ้ยลมแห้งหลายน้องนิด
<laughs> ลมแห้งงัวกระตือนค่ะ
ง่วงกับโอ้พี่น้องเอ้ยลมพัดมายุค่ากันจังวะนี่อ๋อลูกเพิ่นก็อ้วนดีตอนนี้
อ้วนดีค่ะ
ไปต่อไปครับไปเบิงแม่ท้องก่อนจะเบิงแม่ สาวหน่อยครับตัวละหมื่นผมกำลังกินหญ้าอยู่ครับ ชุดที่4นะครับเป็นงัวท้อง7 เดือนนะครับกับเจ้าซุปเปอร์แมนครับพี่น้องครับโอ้โหกินหญ้าอยู่ง้อมงอมอยู่พี่น้องเอ้ยท้ายสูงได้ตรงนี้
140บวกลบค่ะ
140เปิดจักบาทครับ
เปิด22,000ค่ะ
22,000พี่น้อง
ค่ะ
โอ้มือคืองัวท้องเนาะ
ค่ะงัวทองประกันทองค่ะ
ประกันท้อง7 เดือนครับพี่น้องครับเจ้าซุปเปอร์แมน นี่ครับพอพันนี้วันที่ผสมครับ1 มิถุนายน67กำหนดคลอด10 มีนา68ครับ ซุปเปอร์แมน นะครับลูกได้ทองครับ
ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกที่สองในทองครับเป็นว่าเขาบี นะครับพี่น้องเชื่องเชื่องกินยาอยู่ง้อมงอม นี่ครับเบื้องหน้าตาน้องเพิ่นครับ 22,000 นะครับจมูกดำมฉีกครับจิบหูดำเขาบีครับ เขามีซ้ำนี่แหละ เขาโค้งลงนะครับเป็นบรามันลูกผสม 22,000
ค่ะต่อได้ค่ะ
ต่อได้เนี่ยลงมาต่อได้ทุกตัว ส่งฟรี200 โลครับนุ่มสีเต่าครับ เครื่องดำบ่วงหางดำ นมสีเต่าบ่มีติงครับ สูง140บวกลบนะครับเปิดไว้ 22,000ส่งฟรี200 โลครับ เชื่องเด้อพี่น้องงวดตัวนี้ เลี้ยงไง เล็บดีกว่าเท่าดีครับนมเพิ่น นะครับท้องกับเจ้าซุปเปอร์แมนครับประกันทองประกันตำนี้คือเก่าพี่น้องครับ เป็นชุดที่3งวดทองก่อนสิไปเบิ่งแม่สาวหน่อย เล่มหญ้าจะงอมงอมเนาะไทย
ค่ะ
<laughs> เลี้ยงง่ายพี่น้อง
กินยาดีค่ะ
หญ้าไว้แบบหญ้าใช้สั้นๆนะพี่น้อง เอาบายไปได้ไม่หญ้าอะไรครับไปเลี้ยงเด้อครับ 22,000 ท้อง7 เดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องเนาะ
ค่ะ
ถ่ายสูง140บวกลบครับเป็นลูกที่2ได้ท้องครับ อ่ะไปจูงยางจังหน่อยครับ ต่อไปไปดูแม่สาวน้อยพูดกินยังง่วงๆอยู่ด้านหลังมัน บ่สนใจตัวไหนทุกคนด้านหลังมัน ชุดที่4ครับเป็นง้อแม่สาวน้อยครับวัย6 เดือนครับพี่น้องเลี้ยงง่ายง่ายตรงนี้เนาะ
ค่ะ
กินหญ้ายังง้อมง้อมพี่น้องบ่สนใจก็ตัวใด
เล่มยาก็เก่งค่ะ
เป็นง้อหนังหนาดีนะครับวัย6 เดือนเปิดจากบาทตรงนี้
<laughs> เปิด10,000ค่ะ ค่ะ
11,000ราคาห้องมันปะ
ราคาห้องต่อได้เล็กน้อยค่ะ
ต่อเล็กหน่อยส่งฟรีจากกิโล
ส่งฟรี100 โลค่ะ
100 โลพี่น้องอู้หนังหนาดีอ้วนดี6 เดือน นะครับต้องบอกว่าพี่น้องถ้ามีงัวได้หลายเนี่ยไป คือบ่ต้องผูกบ่ต้องย่างเพิ่นเลยเนาะ
ค่ะปล่อยไว้น้ำมูเลยค่ะ
ปล่อยกับหมู่เลยนะครับพี่น้องหากินอยู่ง้อมง้อมบ่สนใจตัวใดเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ 11,000ส่งฟรี100 โลครับ แม่สาวน้อยนะครับหนังหนาดีครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เมตร15 เส้นค่ะ
1 เมตร 15 เซน ไว้6 เดือนครับพี่น้องไว้ออกนมแล้วละ
ค่ะ
กินหญ้างอมๆอยู่เว้ยบ่สนใจตัวเลยเด้อน่ากินนะ <laughs> แต่พอเพิ่นอ้วนเนาะ อ่ะมันเครื่องครับเครื่องดำครับพ่วงหางดำ นะครับอ้วนดีเด้อพี่น้องเด้อ11,000นะครับต่อรองได้นิดหน่อย เป็นเชือกแล้วบ่
บ่ทันได้เป็นเชือกปานใดค่ะ
อ๋อนะครับใส่คุ้มไว้ เพื่อจะกินหญ้าไว้ จะไม่กินนี่แหละ นี่ครับ 11,000 11,000นะครับค่าทุกค่าทอนประกันให้เนาะ
ประกัน15 มื้อค่ะ
15 มื้อครับพี่น้อง ผู้ใดหาแสนสาวหน่อยหลายท่านน่ะมีงัวไม่ห่างตัวเดียวอยากได้งัวหน่อยเป็นหมูนะครับนี่นางอนาสิเพราะว่าหนาเลี้ยงมาเด้ นะครับอนาคตเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นอีกหลายดอกพี่น้องใหญ่อยู่แล้ว เอาชุดที่4นะครับ 11,000 ส่งฟรี100 โลครับเครื่องดำครับอ้วนดี นะครับ เอาเป็นชุดที่4นะครับพิกัดนะครับคอกงัวน้องนิดนะครับอยู่บ้านหน้าแต่นะครับ
ค่ะ
ม้อสิเป็นเสือกกันตอนนั้นตกบับบับ
<laughs> กำลังหัดพกค่ะ
เก่งเลย อยู่บ้านหน้าแต่นะครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เฟซบุ๊กได้พิจารณาขึ้นให้ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับมาถึงใจตัวใดก็โทรหาน้องนิดได้ นะครับไม่ต้องเกรงใจครับราคาต่อรองได้ทุกโตนะครับคุณ
ค่ะ
เล่มยาล่ะปะจูงย่างบัดเนี่ย นะครับย่างให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อย ไม่มีปัญหาหรอกครับงอหน่อย บ่ค่อยเป็นหยังหรอก
บ่เคยผูกเชือกค่ะ
ครับการดูการทอนกับบ่มีปัญหาหรอกครับงอหน่อยนี่ สดๆไปลูกปะ ครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ